จะเป็นคาบูแบบกด
ตอนนี้เปลี่ยนคาบูใหม่แต่ก่อนเป็นคาบูแบบกด
ดัดแปลงดัดแปลง
อันนี้ไม่
มันเป็นคาบูแบบผ้าปั๊มแต่ก่อนนะเครื่องตัวนี้มันจะไม่ค่อยแรง ครับแต่มาใส่คาบูตัวใหม่เป็นของลูกลอยเนี่ยมันจะแรงขึ้น
อ๋อคาบูเป็นของลูกลอย
เครื่อง ครับเหมือนกับมอเตอร์ไซค์นี่แหละแต่อย่าขี่แต่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ต้องมาเล่นเครื่องตัดหญ้าตัดหญ้า
อ๋อ ตัดหญ้าตัดหญ้า
บอกไปด้วย
อ๋อให้วัยรุ่นใช่ไหมให้วัยรุ่นมา
อะไรฮะคนแก่มา
ตัดหญ้าจะขี่มอเตอร์ไซค์ โอเคครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวหนึ่งตายสอง พิการ มาเล่นเครื่องตัดหญ้าตัดหญ้าเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเฮ้ยพี่หมอ
อัน อ๋อ ค่ะ
มันมีหินเอาพูดเลย
อันนี้คือ
มา ไปเลย
คาบูดัดแปลงนะครับของมากิต้า
นั่น เอาพูดเลย
เนื่องจากว่าคาบูเก่าเป็นแบบปั๊ม แต่ตอนนี้เป็นแบบลูกลอยนะครับ
มาดูการสาธิตการตัดหญ้าครับ
ที่ช่างอ้วน
ไม่ต้อง
นี่ครับร้านมาตรฐาน
ครับ
ร้านช่างอ้วน DIY
ครับ
เป็นร้านซ่อมเครื่องตัดหญ้าที่ได้มาตรฐาน
ได้มาตรฐานครับ
เพราะ
ผ่านอบก.
ที่มาตรฐานจะต้องมีสนามหญ้าอยู่ด้านหลัง
ใช่ทดลองด้วย
ที่ให้ได้ทดลอง
หรือจะตัดเสาปูน
หรือจะตัดเสาปูน
ก็ได้ครับเสาไฟเสาปูนมีข้างๆนะครับ
ตัด เสาปูนก็มีจะได้ลองว่ามันคมไหมเหรอหรือแรงดีหรือเปล่า
ครับมันทนไหม เครื่องแรงไหม
อ๋อนี่ เครื่องแรงไหม
อีกไม่นานก็เพ่งครับดู
<laughs> นี่ สนามหญ้ามาตรฐาน
แกตัดมาแล้วครับเนี่ยตาคนนี้แหละ
จะต้องมีสนามหญ้าให้ได้ลองตัดเครื่องตัดหญ้าด้วยโอ้
แกไม่ตัดแต่หญ้าครับ แกตัดเสาปูนด้วยครับตาคนนี้นะครับเครื่อง
เนี่ยร้านช่างอ้วน
ร้านช่างอ้วนซ่อมเนี่ยมาตรฐานครับมาตรฐาน
DIY <laughs> นะครับ